จะหยิบผิดใบอ่ะ น่าจะหยิบผิดใบอ่ะ กับผมผู้รับการฝึกนวิสุทธิ์ทองทิพย์
วันนี้นะผมก็เป็นนายทหารเวรร้อยฝึกนะครับ แล้วก็ได้รับใบยอดจากน้องเบียงที่เป็นหัวหน้านักเรียนผู้รับการฝึกจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปถามน้องเบียงกันว่าเอาใบยอดอะไรให้ผมไปครับ นะ น้องเบียง
ครับ
ใบยอดเมื่อเช้า ทำไมถึงเป็นใบนี้ ไม่มีอะไรเลย เห็นไหม
น่าจะหยิบผิดใบอ่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์หัวหน้านักเรียนหรือหัวหน้าผู้รับการฝึกวันนี้กันนะครับ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะน้องเบียงเป็นไงบ้าง
ครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่สองนะครับไม่ไม่เชิงวันที่สองดีสักเท่าไหร่ครับมันประมาณ
เหมือนวันแรกเลย
เหมือนวันแรกครับเมื่อวานถือว่าเป็นวันที่เข้ามารายงานตัวรปจต่างๆก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่วันนี้ก็เหมือนเป็นการเข้ารปจวันแรกครับก็รู้สึกว่ารปจที่นี่แน่นแล้วก็มีการอบรมมีการฝึกศึกษาแทบจะตลอดเวลาเลยครับคือผมรู้สึกว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยได้พักอยู่ประมาณแบบ รวมกันไม่ถึงยี่สิบนาทีครับแต่ว่าน้อยมากครับแต่ว่าด้วยความที่หลักสูตรจำนวนวันที่ไม่ได้เยอะมากมีประมาณสิบห้าวันครับแต่ว่า
น้อยมาก แน่นไปด้วยความรู้
เป็นใช่ครับอันนั้นมาด้วยความรู้ครับผมได้ลองทำการบ้านมาก่อนครับนอกจากจะมีการอบรมในห้องเรียนมันจะมีกิจกรรมนอกห้องเรียนด้วยครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับอยากจะให้ถึงวันนั้นไวๆแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกเพื่อนน้องเบียงบ้าง
ครับ
โอเคไหม
รู้สึกไงบ้างครับ
ไม่กับหน้าพี่
อ้าวคือไม่กับด้าน
ผมกลัวจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ก็รู้สึกว่าตารางเรียนค่อนข้างแน่นจริงๆนะครับ แต่ว่าก็อัดแน่นไปด้วยความรู้ครับคุ้มค่าแก่การได้มาเข้าร่วมหลักสูตรนี้ แล้วก็อย่างที่พี่เบียงบอกนะครับ ช่วงท้ายๆเนี่ยจะมีกิจกรรมออกไปข้างนอก นอกสถานที่ ซึ่งผมกับพี่เบียงเนี่ยชอบอยู่แล้วกิจกรรมนอกสถานที่แบบนี้นะครับ ก็รอถึงวันนั้นไวๆครับ
ก็เดี๋ยวเราไปคอยดูกันนะครับว่าวันที่เราจะออกไปผจญภัยหรือ Survival เนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ